ส่งของให้ลูกค้าบ่
มาจนปิดร้านพี่น้องเอ้ย
ลูกค้าจะสิหายแล้วซั่น <laughs> ไปส่งของให้ลูกค้า
สบายดี อันนี้ข้าวปาก อันนี้ก็บ่เห็นมาเอาจัก
ส่องกล้องมาไปเห็นถุงเงิน อ้าว ของเฮาอีกบ่เนาะ กำลังสิว่า <laughs> สบายดีพี่น้อง มาจนสาวแสงปิดร้านแล้วพี่น้อง
มืด อันนี้
โอ้
อันนี้ เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
ยังบ่ พี่น้อง มีนมอันนี้ก็
ของให้ลูกค้า ยังรออยู่ลูกค้าเลย
ของกินรอบค่ำพี่น้อง พี่คนเก่าคนเดิมเพิ่นซื้อให้ทางกรุงเทพฯ พี่น้อง เฮาก็บ่ได้ฮู้อิหยังได้พี่น้อง มีแต่เพิ่นแชทมาบอกอย่างเดียวเลยพี่น้อง เพิ่นแชทมาบอกแล้วก็มาเอา หมดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
คุณพี่หลายๆ เด้อ
อันนี้เพิ่นว่าให้ค่ากับข้าว
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ เอ้ย เอาออกแน่จะปากนั่น <laughs> ย่านแต่บ่ได้กินหลาย
ขอบคุณพี่หลายๆ เด้อ
ก็เลยทั้งเว้าจุลูอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ ค่ากับข้าว
กินต่อ
500 บาท เออ กินต่อไปซะเพิ่น มันสิค่ำ มืดแล้ว บ่แม่นมันสิค่ำ <laughs> ลูกค้าเจ้าก็สิฮ้ายแล้วทางนั้น ไปเฮ้ย เฮาก็หิวเมือ
โดย ขอบใจเด้อ
จ้า
กัน
ไปเมือ
โอ้ ยังเป็นหัว
แม่นหยัง แม่ค้าก็สิไปส่งของ เฮาลูกค้าก็มาเอาจนมืด <laughs> จะว่าได้ใจแม่ค้ากัดแข้วกึดๆ อยู่บ่ได้ <laughs> ช่วงนี้ได้มาร้านสาวแสงดุขนาดพี่น้อง
เอามาด้วย ขอบคุณพี่หลาย
โอ้ย เพราะฉะนั้นน้ำแข็งไปใส่กระต่าเนาะ แล้วไม้มันดาดข่อยอยู่ เผื่อมาฮอดข่อยก็กระด้างแต่ว่า
บาง
เยินบ่มีน้ำแข็งมันยังสิกระด้างเลยนะ มันบ่ มันเย็นอยู่ ฝนตกรินพี่น้อง ถึงสิเย็นส่ำใดก็พี่น้องเอ้ย อากาศนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย เย็นส่ำใดก็แม่นกินได้ ป๊าดโธ่ มืดคักอีหลีเด้อนี่เอ้ย
<laughs>
ได้ค่ากับข้าว 500 พี่น้อง งวดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่ สำหรับของกินในมื้อนี้ แล้วก็ค่ากับข้าว 500 บาท กำลังพากันฮุบกันหอบเมือ ມືດຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ກົບຂຽດຫຼາຍແທ້.
ກົບຂຽດອອກແລ້ວ ຝົນຕົກເດ້ ມັນກໍອອກແນວນີ້ແຫຼະ.
ຂຽດຕັ້ງ
ເຍື່ອງຂຽດເລາະເມືອບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ມີໂຄມ ມີໂຄມ.
ນີ້ນະ ນີ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ປີ້ງ
ນັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າຫາເຍື່ອງແລ້ວ ເຫັນບໍ່? ໂຄມເຂົາເຈົ້າຫາເຍື່ອງແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ. ງ່າຍ.
ໝໍໝ່ຳນີ້ບໍ່ມາເລີຍນະ ໝໍໝ່ຳ.
ເສຍດາຍແຕ່ໝ່ຳຈົກມົກບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ມາໄດ້ໝໍ.
<laughs> ໂອ້
ມາຍາມໃດໝໍເມືອແວະ.
ຖືກມື້ມາເຂົ້າໂຮງຮຽນເລີຍ ໄວໆໜ້ອຍກ່ອນ.
ໄວ.
ໂຄ້ງອັນຕະລາຍເດ້ນີ້ ໃຜໆກໍເຈີ. ໜາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຢູກິ ຢ່າເຮັດ. ອຸ້ຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ວ້າຍ ເອົາມາດຽວນີ້ ບໍ່ໄດ້ ມັນຊິແຕກໝົດນີ້.
ຢູກິນີ້ກິນຕົວນີ້.
ມຶງວ່າເບິດຕິ ຍັງອີກໃດ໋ ນ້ຳພໍໃຈມຶງຜູ້ ເຄື່ອງແມ່ນປະນະ.
ກະປູ.
ນີ້ນະ ມັນຈັບອອກມາລຽນໃຫ້ເບິ່ງນະ.
ມັນໂຊສີມື.
ໂອ້ຍ ຢ່າເລື່ອງນ້ຳລາຍລູກ.
ດຽວມັນຕາຍ.
ພໍໃຈມຶງຄືນານຂຶ້ນມາແທ້.
ດື້ນ້ຳລາຍແລ້ວວ່າ. ໂອ້ ໂອ້
ໜ້າໄດ້ນົມບໍ່ລູກ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ນ້ຳ.
ຄືຊິກິນຊາຂຽວ.
ແມ່ນຫຍັງ ຄືຊິກິນຍ່ຽວໃສ່ແທ້ ໃສ່ເພີດເດີ. ມັນແກະ ມຶງກະຈັບເອົາໄປມ້ຽນນະແມ່ ກະມຶງຢາກ
ເອົາໄວ້
ນ້ອງຊິແກະເບິດລະພວກ
ມາລະ
ມັນດຽວນຳ ນົມຫ້າແພັກ.
ນົມຫ້າແພັກ.
มาแบบเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย มาแบบเซอร์ไพรส์ของ
สบายดีพี่น้องขอบใจเด้อลูกเด้อ
สบายดีป่ะลุง
ป้าโถเนาะแต่มัน
รอบค่ำอันนั้นไม่ย่ายนะนี่โอวัลตินก็มีนะนี่
ชอบค่ะ
เอากิน
โอวัลตินเบอร์สองได้นะบ่
อยู่ดีมีแห้งเด้อร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า
ได้แม่นโกโก้ได้แม่โอวัลตินโอวัลติ
หืม
โอ้
น
ผมกิน
เมืองดูผู้
จ้า
ยังมานำลังอีก
โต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 
เนี่ย
โต
กล้วยสาบ
ป้า
ไว้สาบ
โต
มาแตกแตก
บ่เฮ็ดได้อลูก
จ้า
แม่เอานะแม่ทงโอวัลตินทงอะนะมันสิเฮ็ดนะอีตัวป่วนนะ
ตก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 โอ้โห
กล้วยสาบ
ไหวสาบอีก เป็นโหล2 โหล โหลหนึ่ง
2 โล
2 โล
มันดึงไปนำแน่
ฮะ
ใจกิน
ดึง มันออกตามสีตรง
กูอยากนะมึงเด้ออีคือเรื่องอำต่อมเถอะอี
หลายกินทั้งโลก
อย่าเฮ็ดกว่าไอ้โหลดสิมันล้วนๆสิน้ำแข็งบ่แหละ
มันแข็ง มีเหตุนะลูกอย่าเป็นหวัด
ไอ้อีเอาเข้าไปน้ำลูกสิ
ไปแม่ไป
กินตัวใดก็อ่ะ
ไปไหมฮะ
โอวัลตินนี่ก็เอาเข้าไป
พ่อกินบ่
ไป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 
น้ำเนี่ย สิกินตัวใดพ่อ
ไป
มันกินก็ไม่เห็นกูดอก
อ่ะนี่เด้นี่อ่ะเอาไปไข
อ๋อ
เอาไปใส่ที่
เอาไปไข
ไม่ช่วยนะอันโจกหนึ่ง
อ่ะอ่ะถูกถูก
เอออ่ะกินยังเฮ้ย
เอาเด้อนี่
เฮ้ยห้ามเอาไปดิฮะ
ว่าจอกอย่างนั้น ว่าใช้ไม่รู้ไง
ซื้อเอาตัวไหน
เอามา
โอ้ย
จอกมา
เอาจอกมาหน่อยเอาจอกมาหนึ่ง
เอาซื้อ
จอก
นี่นะอีลานี่นะลูกของอีลานี่
อะนะ ข้างหลังน่ะ
ให้พอให้พอ
ของอีลา
อีพ่อกินกับอีแม่
จอก
เออเราไม่จอกนะ เว้ย
ไม่ใช่จอกอะไรก็ห้องมึง
อีแม่คือว่าอีแม่เอาเลย
บอ
บ่ได้เอา
เอาออกมาโลด
เอามาอันหนึ่ง มาทำแต่เอาไปเมียน เออเอาไปเมียนบัดนี้ไป
ส่วนอีแม่เอา
บออ่ะอ่ะ
เอาเนี่ยมันพอดีกันแหละนะท้องจอกเขามาเมียนนะกะ
ตกแตกเด้อมันตกแตกเด้อหันเด้อ
มันสิไปดูดน้ำเลยฮะ
เมียนน้ำกับบ่ทัน
นี่ของลาเนี่ยมาพอให้กินนี่ลูกนี่
โอ้โหมันสั่นใช่แล้วบ่
อืมอืม
เอาไว้ไปฆ่าข้อแล้วตัวนั้นลูกื
อ ม ถูกเป็นล้วน
สั่นล้วนๆอู้ยจะมันอีกิ
ๆอย่าคือ
กิ
โฮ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 
มันจะไผ่พอใหญ่มันนะฮะ
มา จีกินนี่
นี่ฮะ
ถ้าเขาไม่เชื่อ
ให้กินมันจะปลาขนมมันจะไปเล่น
เออ
โอ้หิวป่ะล่ะพ่อ
เออ
ไม่รู้
โฮโฮโฮอ่าฮ่าฮ่า
ได้
เออเออโฮ
โอ้ได้ยังโลละ
โฮ
แกใส่น้ำไม่เคย
ใครจะพาเนี่ย
บ่
หน่าบอกใครพา
เย็นแล้วนี่
เพิ่นขายบ่เป็นน่ะ
เดี๋ยวมันถึงมาฆ่าใครเลย
เย็นแล้วบ่น่ะ เอามาดูถอดตัวน่ะนะ
กล้วยสาป้าโถ
อัดอัด
เม็ดน้ำตาลกำเกลื่อมเบิ่งแม่สิกินนี่ โอ้ยเดี๋ยวบ่ให้กินอันนี้
ไอ้ข้อเนี่ย
ย่าง เฮ็ดกับน้องเออ
มา ออกมา
เอาฮะ
ไอ้ข้อเนี่ย
ปลาเก่ามึง กูอ่ะตัวนี้ดิบ่เพิ่งดึงกูบ่ทันอยากอ่ะตัวนี้
ให้ปั่น
มันพอทำไม่ยังวะ
อันนี้
เอาให้น้องปะ
เออไม่ต่อดำ
อย่าคล้องอย่าเฮ็ดกับน้อง
ของ
มาว่าพอใครเห็นไหมอยากกินนมไหม
เอามา
เขากะกาบ่ได้เที่ยวง่ายเนาะเขาพายุ
แซ่บบ่อี
เขากะ ปั่นออกน้ำ
เท้านัดนะ
นะ
เบิ่งพวกจกกันตัด
มาสิอาร์ตฮะ
ว่าเป็นเอาบ่
แม่งยังคน
เอาเนี่ย
บ่ให้กิน
แบ่งโลดสนะค่ะอีพ่อแม่บ่กินแบ่งกินกับเฮานี่พ่อเจ้านะเจ้าบ่กินบ่แม่
บ่แม่บ่ม่วนนี่น่ะ
บ่ม่วนแน่น่ะเอิกอีแหละ
กินเจง หนกวันนี้พี่กินแบบอะไรจะกิน
บาดนี้ก็ปิ้งกินเฮ้ยเจ้าบ่ปิ้งเฮ้ย
เอามาได้ไหม
เอาหยัง
ชาเขียวข้างหลัง
ในก้นนี่น่ะเห็นน่ะนี่
เอาไปให้เขา จะเอาในจอก ให้คุยลูก
โอ้ย
จะย่างอยู่บ่ถอด เอานะ
จักอีหยังอันนี้ก็โอ้ย
อย่ามันนะ
ล่มผุบล่มภาพ โอ้
เบิ่งให้เด้อ
ใส่ไว้ไว้ ตาให้มัน
มาดูเห็นเป็นดึก
เฮ็ดจะได้กับเป็นเบิดผดสั่นแต่ขาแต่แข้ง
ๆของคนดื้อ
คือเขา กับแล้วท้องหน่วยไข่
วุ่นวายหลายพี่น้อง ลาคลิปซะเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เบิ่ง